ค่ะ ปู่คะ นมัสการค่ะ
เออ เจริญพรเด้อ ครับ
ค่ะ ปู่คะ
สุภารวยว่ากันบ่
ค่ะ สุภารวย พรพารวยค่ะปู่
ว่ามันพรพารวย ว่ามันสุภาโชคคือกันเดียว
<laughs> สุภารวยคือกันปู่ สุภารวยนี่ได้ข่าวว่าสิมีพระอาจารย์องค์หนึ่ง อาจารย์ที่เพิ่นพาไปตัดเหล็กไหล เพิ่นว่าสิเปลี่ยนชื่อช่องให้ใหม่อยู่ มันบ่ขึ้นนำหมู่จักเทื่อไหล บ่ได้ค่าน้ำมันรถว่าซั่นปู่ <laughs> คนเบิ่งน้อยค่ะปู่ คนเบิ่งน้อย เพิ่นสิไปหาชื่อเปลี่ยนให้อยู่
เออ แม่นครับ
ค่ะ
มันบ่หลายคือว่า
ค่ะ เพิ่นว่าเดี๋ยวสิหาชื่อม่วนๆให้ใหม่ว่าซั่นปู่ เดี๋ยวสิเตรียมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว สุภารวย ค่ะ ได้ข่าวว่าเขาเจ้าเอาเชือกผูกคอคนตายไปเฮ็ดแล้วติปู่
เออ มาเอาแล้ว มาวันพฤหัสว่าหั่น
ค่ะ
เออ
แฮงบ่ปู่ แฮงบ่
มันก็สามเทื่อแล้วเนาะ มันก็เลยบ่แฮงปานใด
โอ้ย มันสิคักบ่ล่ะซั่นปู่
ก็มั่นใจนำอยู่ล่ะ มันก็คันคอเนี่ย บ่คันหลาย มันคันเป็นจุดเป็นจุดนะ
เอ้า ปู่ มื้อนั้นได้ที่โทรหาพรว่า ได้เอาเชือกอันผูกคอคนตายแล้ว อันคล้องคอนอนเป็นจั่งใดก่อค่ะ ฟังทันได้จบอยู่ มื้อนั้นคาขับรถ
โอ้ ว่าเอามาผูกคอบัดนี้ก็เลยว่า อันเหลือแต่หัว ว่ามันว่าเหลือแต่หัวกับคอหลวงปู่ว่าซั่น บ่ให้ดอก มีแต่หัวกับคอว่าซั่น
โอ้ คนที่เพิ่นตายหั่นบ่ปู่ บอกกับปู่ ว่าเหลือแต่คอติ
เหลือแต่หัวกับคอ
เหลือแต่หัวกับคอ มันสิเป็นตัวใดล่ะบัดนี้หั่นในปู่
ว่าหัวหกก็
โอ้
456 ล่าง
โอ้ ก็สิถืก เข้ากันกับเลขปู่เนาะ
0 450 456 ไปนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ได้ มันได้งามงามเลย มันก็แล่นดีอยู่
ค่ะ
มันแล่นดีอยู่
ตอนเอาเชือกผูกคอเฮ็ดนั่นเนาะ อันเชือกผูกคอผู้อันชายติปู่
ผู้ชาย แต่ว่ามันแล่นติ้วติ้วติ้ว ขี้เทียนแล่น น้ำตาเทียนแล่นดีอยู่ แล่น โอ้ย ว่ามันแบบ มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์คือกันละ
ค่ะ
มันมา มันวืดวืดวืดมา มันเป็นเลข 5 แล้วก็เลข 6 แล้วก็เลข 6 สามตัว
ว้าย มันเข้ากันกับเลขปู่เลยตัวสั่น
เออ เข้ากันเลย มันแล่นติ้วติ้วติ้ว ตัวเลขคือว่ามันสิบ่เป็นหมดเลย มันเป็นมันสามตัว มันสองตัวมันเป็น 8 มันแล่นเป็น 8 แล่นเป็น 7 แล่นเป็น 7 เป็น 8 เลยได้อยู่ที่ผมก็เลย 665 แล้วก็มีอีกสองตัวหนึ่งมันอยู่ข้างล่างนี่ก็คือ
โอ้ มันเป็น 665 บ่ปู่
เออ เป็น 665 มันบ่ได้ตายไปให้ แต่ว่าเขาเจ้าเอาเมียบ้านแล้วเขาเจ้ามาเอา เพิ่นมาเฮ็ดบุญนำ เพิ่นก็ถืกได้ว่าหั่นน่ะ เพิ่นเขียนให้เพิ่น 68 67 นั่นแหละ
โอ้ย สามตัวแข็งๆ เลยเนาะปู่เนาะ
เออ งวดนี้ได้สามตัวแข็งๆ เขาเจ้าก็ว่า โอ้ มางาม งาม มันงาม
ตรงกัน มื้อนี้
ห้าละ
665 เนาะปู่เนาะ
เออ สองตัวกับ 87
ค่ะที่
เออ เขียนเลขจะผูกคอปู่สารคามตัวเป็น แล้วก็เขียนตัวนี่ละ 665 แล้วก็ 86 87 ตัวหนึ่ง
87 ตัวหนึ่งเนาะค่ะปู่ ค่ะ ตัว
เออ เอาเลขประจำปีปู่ใส่นำเนี่ย
ค่ะ เลขประจำปี
เออ ประจำปี ถ้ามันโผล่มาเห็นไหม บ่หลายตัวหรอก
ค่ะ
270
270
ครับ 05
สองตัว 05 เนาะปู่
เออ นี่ประจำปีเด้อ ประจำปี
ค่ะ
ปี พ.ศ. 2564 เดือน 1 1 เมษา ประจำปีประจำเดือนเด้นี่ เลขประจำปีประจำเดือนเขาเด้นี่
โอ้ จำ 65 สนอกปู่ 65
เออ 65 นี่ละ ประจำปี 64 แต่ว่ามันสิมาออกใส่ 65 นะ
โอ้ เป็นเลข 64 แต่ว่ามาออกใส่ 65
เออ
ค่ะ
ก็เรียกว่าประจำปี 65 โอ้ 64
ค่ะ
เดี๋ยวออกมาเลยใส่ 65
ค่ะ
คือเลขมันจริงนะ ตามเลขวิ่งตามเลขเดินมัน ปู่ท่านนี่นอนเด้ ท่านนี่ แต่ปู่ก็เลยโทรนำว่าไปเบิ่งกัน เข้าไปเบิ่งในอันคลิปแล้วคือยังไปเบิ่งกันงูหิน
ค่ะ โอ้ อันนี้จังกว่าวังนาคาอีกปู่ จังกว่าถ้ำนาคาอีก
ก็เลยเป็นกดไปเบิ่งแล้วมัน
แต่อันความขึ้นนี่ยากง่ายนี่ ใครขึ้นง่ายกว่าถ้ำนาคาปู่
เนี่ย
ค่ะ มันใช้เวลาบ่โดนปานใดฮอดเลย แต่ว่าถ้ำนาคาเนี่ย โอ้ย พรย่างจนจังกว่านั้น เมื่อยคัก
โอ้
เขาเจ้าย่างไปกลับไป 2 ชั่วโมง พรย่าง 4 ชั่วโมง <laughs> เออ แต่ว่านั้นก็เซาหาบๆ อยู่ปู่
เออ บ่ว่าละ
มันขึ้นโนนเนาะปู่เนาะ คนตั้งแต่ผู้จ่อยๆ ซะแล้ว
เอ้ย ถ้ำมันเอราวัณมื้อนี้ เป็นเบิ่งเพียงถ้ำเอราวัณเซาหาบๆ แล้ว
ค่ะ <laughs> แต่ว่าตรง ปู่ตรงกันเด้ มื้อนี้พรไปเอาอยู่ถ้ำศรีพรหมกับอัน ขออยู่อัน เขาเจ้าขอไว้อัน น้ำยานาคีอัน รัตนวดีศรีสัตตนาคราชนั่นกะ เขาเจ้าขอไว้ 656 เด้ปู่
โอ้
มันตรงกันกับของปู่เลย เขาเจ้าขอไว้แล้ว พรไปส่องเอาเลย เขาเจ้าถืกรางวัลใหญ่ เขาเจ้าไปแก้ไว้ เขาเจ้าขอต่อก็เลยถ่ายเอาเลย
เข้ากันแล้ว
ค่ะ จังว่าคือมั่นใจ 56 นำปู่คักๆ เด้ เพราะว่ามันเห็นหลายบ่อนแล้ว สองบ่อน สามบ่อนแล้ว
เออ จังว่า ปู่เขาไปเบิ่งสิ ทางบุรีรัมย์ก็
ตรงกันแม่นบ่
656
ค่ะ ย่างหนีจากโทรศัพท์แล้ว เอฟซีสิบ่ได้ยินเสียงนั่นน่ะ
โอ้ ย่างเอาไก่
เอาไก่มาเกือหมา
เอาไก่มาตั้งใส่ขัน
โอ้
อยู่นี่ล่ะ อยู่ศาลา อยู่หมู่เฮ็ดอาหาร
มื้ออื่นก็สิไปปู่อือลือพุ้นล่ะปู่ ไปเฝ้าอยู่ปู่อือลือพุ้นล่ะ ถ้าเบิ่งเขาเจ้าถืกรางวัลใหญ่ เขาเจ้ามาขอโตดีโตเด็ดก็สิได้เอาฝากพ่อแม่พี่น้องนำเลย
แล้วอันเอฟซีของพรพารวยก็เอาตัวนี้ล่ะ ตัวที่ปู่มักก็คือ เลขมันชนกันตั้งประจำวันไง
ค่ะ
เนี่ย ล็อกกำลังวัน ล็อกกำลังวัน
ล็อกกำ
วันศุกร์
ค่ะ
เออ กำลังศุกร์นี่ 56
ค่ะ
ตอนนี้สูตร วิ่งตามกำลังวันศุกร์
ค่ะ
5
ค่ะ
635
635 เลขวิ่งแม่นบ่ปู่
นี่เลขวิ่งนี่ 635 นี่ มาแท้เลย ที่มันสิจับใส่กันนี่ คือยังงวดนั้นเห็นบ่ 305 มันมาออก 905 แม่นน่ะมันล่ะ นี่สูตรของมันเด้ สูตรมันออกสูตรอยู่บ่เซา วันนั้นก็มี 8 มี 6 เนี่ย
ค่ะ
มันต้องจับมาใส่กันเอา
ค่ะ
เออ แต่มันจับคู่กัน มันต้องจับคู่กันนะ
ค่ะ
ต้อง บ่สามารถที่สิออกสามตัวได้ 635 นี่
ค่ะ
เออ จับได้ก็คือ 56 35 จังซี่ล่ะ สองตัว
36 นี่เป็นไปได้บ่ปู่
ครับ 36 ไปจังซี่ล่ะ
ค่ะ
สามคู่ มันสิมีสามคู่สามตัว เขาเฮ็ดเป็นสามคู่ก็ได้ แต่เอฟซีตลาดแต่เดี๋ยวจับเอาตัวนี้แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวปู่มักนี่เด้อ
เออ
อย่าลืม อย่าลืม
ค่ะ
เลขที่มาด้วยกัน ย้ำอีกเด้อ ย้ำอีกเด้อ ช่องพรพารวยย้ำ
อ๋อ
เพราะว่าแอปต้องให้ได้ยินว่า 772 เลขที่มาด้วยกัน
โอ้ ค่ะ โอ้ ย้ำ ย้ำแม่นบ่ปู่
นี่แหละ ปู่มักตัวนี้แหละ
โอ้
โยมวัดเชียงใหม่นี่ถึงมาแล้วเด้ 400,000 นี่
ค่ะ 772 นี่เนาะปู่
905 นี่นะ สามตัวเลย
ค่ะ
เอ้ย ครับเนี่ย ตัวตรงนี้ล่ะ เอา แต่นี่ล่ะ ตัวที่ปู่มักนี่ก็คือ ปู่ที่จับความกันเลย 5665 เลย ตัวนี้
ค่ะ
ครับ อันนั้น เดี๋ยวรอเบิ่งกันน้องแมวน้องเต้าเขาเจ้าว่าหั่น สองตัวเด้ว่าหั่นเด้อ
ค่ะ
67
ค่ะ
เออ เจ้าของรถเพิ่นว่านี่ โอ้ย ดีใจคักได้สองตัวนี่สิง่ายหลวงปู่
ค่ะ
โอ้ บ่คักเลยล่ะว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นได้โทรมาอีกเทื่ออยู่
ค่ะ
เว้าบ่ได้ดอก แต่ว่าโทรมาแล้วว่าสิคัก
ค่ะ
เป็นแสน แต่ว่าเจ้าสิโทรมาเอามื้อใดโทรมาบอกกันนะว่า บ่โทร มันบ่ว่างนะ
ค่ะ
มันมีงาน โอ้ย อยู่ผู้เดียวแล่นนั่นแหละ กวาดใบไม้
ค่ะ
แล่นได้นี่
ค่ะ โอ้ย งวดนี้ให้มันปังๆ คืองวดบางอย่างนี่เนาะปู่เนาะ
แต่ว่า 5665 นี่ ปู่เคยถล่มทลายมาแล้วเด้
ค่ะ
ดังนี่ โอ้ย จนว่าฟ้าขาดจนว่ามี
โอ้ย
บ่ได้ ตื่นขึ้นตี 1 ตี 1 ตี 2 โทรหาปู่เสยเลยเนาะ
ค่ะ ดัง ให้ว่าดังกว่าระเบิดนี่มันปู่สารคามเลยแม่นบ่ค่ะ
เอ้ย สุดนั้นนี่ผู้ใดลงคลิปปู่นี่ แสนสองแสนหมดแล้ว
ค่ะ โอ้ สาธุ สาธุค่ะปู่
กันเลยเนาะ
ค่ะ
กันว่าไหม
ค่ะ
56 ล่าง ปู่บอกเม็ดเดียว
ค่ะ
14 ล่างบอกเม็ดเดียว 18 ล่างบอกเม็ดเดียวไหม
ค่ะ
เออ โอ้ย มันก็เข้าตัว
ค่ะ งวดนี้ให้ปังๆ คือเก่าเนาะปู่เนาะ ทวงบัลลังก์คืนเลยเด้อ ให้ดังกว่าระเบิดโลดปู่
โอ้ย ทวงแล้วว่าทวง 5665 ไอ้นี่ ปู่ทวง แต่ว่าปู่นี่ว่าคือสิเข้าอยู่ดอก เพราะว่าฝันเกี่ยวกับบักกันมันผูกคอตาย
ค่ะ
ฝันเกี่ยวกับมัน
ค่ะ
ไอ้ผูกคอตายนี่
ค่ะ
แต่ว่าฝันแนวอื่นหรอก เพราะว่าแกนี่ มาบอกว่าบ่มีหยังดอกหลวงปู่ มีแต่ผูกคอตาย มีแต่หัวกับคอว่าซั่นเด้
ก็เลยมั่นใจ 56 นี่เนาะปู่เนาะ
56 เนี่ย ปู่เสี่ยงเนี่ย ปู่เสี่ยง ปู่บอกไป บอกให้ บอกกันโยมไปแล้วนะ ปู่ก็เลย ปู่บอกกันคลิป ไอ้ลงคลิปที่แรกแล้วนะ
ค่ะ
ปู่ได้เสี่ยงเบิ่งนะ เสี่ยงตัวนี้ล่ะ
จ้า
มันเลยมาฝัน โอ้ย คักล่ะ
ให้ว่าเอาเชือกผูกคอตาย คล้องคอเจ้าของนอนเลยเนาะปู่เนาะ
หลับเลยนะ หัวเมียขึ้นมีใครตัวบ่ เขาว่าผูกคอกูตายนะ
<laughs> ปู่อย่าเฮ็ดอีกเด้อ เทื่อหน้าเด้อ เป็นห่วง เป็นห่วง
เออ บ่เคย แต่นี่เคยเฮ็ดแต่ จักเทื่อแล้ว นี่ครั้งแรกแล้ว
เทื่อหน้าอย่าเฮ็ดอีกเด้อ ย้านเชือกมันอาถรรพ์
นั่น โอ้ คันมันอาจ เคย ปู่เคยเฮ็ดจังซี่ล่ะ มัน หลวงปู่มักทดสอบเบิ่งว่ามันสิแฮงบ่แฮง มันเคยขูด ขูด ขูด จนว่าแน่น มันได้ปู่ได้พุทโธ มันขยายออก
โอ้ ค่ะ ค่ะ หวย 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 เทื่อหน้าอย่าไปคล้องคอนอนเด้อ ปานนี้เด้อปู่เด้อ
<laughs>
ค่ะ ค่ะ เอา ปู่ก็รบกวนมา ปู่มาโดนแล้วเนาะค่ะ จังใดก็ทั้งปู่สิได้เกือข้าวหมาข้าวอันนั้นอีกค่ะ
เออ อัน เอ้ย เบิดเวลาสิเดี๋ยวให้พรเด้อ
ค่ะ
ให้พรเอฟซี พรพารวย สุขพารวย ญาติโยมเอฟซีเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่น พอได้ค่าน้ำหมอกน้ำมัน น้ำมันก็แพง
ค่ะปู่
ทุกมื้อนี้อาหารก็ถุงละ 20 บาทพุ้นนี่ ถุงละ 30 บาทพุ้นนี่
ค่ะ
แต่ละอย่าง
ค่ะ
แต่ว่ามีแต่ของแพงๆ มีแต่ของนั่นแหล้ว เดี๋ยวนี้เราต้องประหยัดละ ญาติโยมก็เอาไปเสี่ยงไปฝันมึง
ค่ะ
คันนั้นจับลอตเตอรี่ไว้เลย
ค่ะ
ปู่มักขนาดเลยล่ะ 56
ค่ะ
เออ ถ้าเป็นลาง แต่มันเคยออกลาง ปู่เคยหมานลาง
ค่ะ
หัว 5 หัว 6 ละฝัน
ค่ะ
ผูกคอก็ได้ 6
ค่ะ
6 5
ค่ะ
8 นั่นน่ะ
ค่ะ
ลงเอฟซีเพิ่นเบิ่งโลด
ค่ะ ค่ะ
บ่พุ่นละ อีกจักหน่อยพุ่นละ ว่ารอสุดท้ายพุ่นละ
ค่ะ ได้น้องแมวมาได้ก็ส่งซิกให้เด้อ เด้อปู่เด้อ
เออ น้องแมวก็ปู่กันส่งกันเทียนไปให้เบิ่งออกยูทูบได้นี่มันดีแล้ว เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเที่ยวหน้า ไปเที่ยวหน้าสิได้บอกหัดให้ปู่วิธีถ่ายปู่อยู่ดอกค่ะ
เออ
ค่ะ ค่ะ เอาค่ะเนาะปู่เนาะ ค่ะ คันกะพรกะขอบคุณหลายๆ เด้อ ทางทีมงานพรกะขอบคุณปู่หลายๆ ค่ะ
ครับ เจริญพร เจริญพร
ค่ะ สาธุ สาธุจ้า ค่ะ ปู่ค่ะ
เออ
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดจากปู่สารคามเฮาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มักกะจัด จวดจาดฟาดบึ้ม ขัดกะผ่านไปเนาะค่ะ พี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ปู่เพิ่นให้เลขเชือกผูกคอมาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ 665 เลขล่าง เลขสองตัวนั่น 87 นะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับเลขประจำปีก็สิมี 270 05 เนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ สำหรับเลขที่มานำกันเนาะค่ะ พี่น้อง เลขที่มาด้วยกันนี่ก็ให้ระวังอย่างหนักเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ตัวนี้ 772 ค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ เพราะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ จั่งใดก็วิเคราะห์ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนลงทุนเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ สำหรับผู้มักเมื่อยมักแล่นนี่ก็สิเป็น 635 เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม มาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ บ่ว่าพ่อแม่พี่น้องสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะพี่น้องค่ะ ให้มีแต่คำว่าเฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ